มีแบบลำดับขั้นนะ
ระดับขั้นเดี๋ยวค่อยไล่ไปถึงเรื่องนั้น
พี่แต่คะแบบว่าเออนานแล้วที่แบบเราไม่ได้เล่นหนังเล่นละครตอนนี้กลับมาแล้วแล้วก็จะเข้าโรงแล้วค่ะ
กลับมา
ค่ะก็กระแตรับงานแล้วนะคะเพราะตอนนี้คือลูกไปโรงเรียนแล้วแล้วก็แม่เหงามากเลยค่ะแม่พยายามหากิจกรรมทำแล้วค่ะ
ก็คือแบบว่าคุณลูกพอส่งลูกไปโรงเรียนแล้วมันแบบว่ามันไม่มีอะไรทำ
กระแตสวยด้านนี้กระแตขอคุยอย่างนี้ได้ปะ
อ่า
อะไรนะคะ
เออถึงว่าแบบส่งลูกๆไปแล้วแบบกิจกรรมต่างๆที่มันจะต้องดูแลมันก็ลดลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็มีเวลาพัก
ใช่ใช่ค่ะคือแบบทุกอย่างคือจะแบบ ลูกจะหายไปประมาณแบบ6-7 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนั้นก็จะว่างนะคะแล้วก็รับงานแล้วนะคะรายการ
รับได้ อย่างนี้รับได้แค่ช่วงกลางวันหรือเปล่าคะ
อะไรนะคะ
รับได้แค่ช่วงกลางวัน
ทำเลยเฉพาะช่วงกลางวันหรือเปล่าฮะ
เดี๋ยวจะแอบกลางคืนด้วยค่ะ
อา
แต่จัดสรรเวลายังไงว่าพอลูกไปโรงเรียนอาจจะต้องมีเวลาต้องไปรับลูกกลับมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ไม่เป็นไรค่ะสามีว่างอยู่ค่ะ
ก็คือสลับกับสามีแบบนี้เหรอคะพี่แต่
สลับกันสลับกันค่ะ
พี่แต่แล้วพอแบบว่าเรารับงานแล้วมี limit ไหมคะว่าต้องแบบงานประมาณไหนอะไรยังไงอะ
ตอนนี้ไม่มี limit แล้วค่ะก่อนหน้านี้คือเราก็จะเป็นห่วงเรื่องแบบ การรับส่งลูกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนนี้คือเราก็จัดสรรเวลาได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอเราเป็นแม่แบบบางทีต้องแบบเรื่องงานอาจจะต้องแบบมีเอออันนี้ไม่ได้มีแบบนี้ไหมคะ
เดี๋ยวนี้มัน Google ก็มีเยอะนะคะ
อืม
เราก็เป็นห่วงกันเพราะว่า
เออๆเป็นห่วงว่าลูกจะเห็นแบบนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็คิดว่าเราคุยได้เราว่าลูกของเราคุยได้แล้วก็น่าจะมีความเข้าใจอยู่พอสมควรแต่ว่าถามว่าหลังจากนี้จะมีรับอะไรที่มันแบบเขาเรียกว่า
วันแรก
เซกซ
อะไรอะเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้อย่างนั้นแล้วค่ะเพราะว่าหุ่นกระแตก็ไม่ได้แล้วค่ะ
ีอืม อ๋อ
คือกระแตต้องไปแบบไปทาง แบบหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณสามีมีขอบ้างไหมครับว่าบทแบบนี้อย่านะอย่าเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ไม่เคยขออะไร
<laughs>
แต่เรียกว่าเป็นเราเองที่สกรีนงานตัวเองเนาะพี่แต่
คือกระแตก็เอาตามที่เหมือนกับว่าเราอยาก ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้คือจะรับงานเยอะขึ้นไหมคะพี่แต่
รับเยอะขึ้นค่ะแอบบอกผู้จัดการแล้วว่าตอนนี้รับแล้วค่ะ
ได้ทุกอย่างไหมคะหนัง
การงาน ละครเข้าได้หมด
ละคร
ได้หมดแล้วค่ะได้หมดแล้วค่ะ
พี่แต่คะอย่างเรื่องนี้แรกๆกลับมาแล้วมันแบบรู้สึกยังไงบ้างคะแบบแล้วมันก็แบบ
ต้อง reset อะไรบ้างไหมคะ <laughs>
ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อไหมว่าตอนที่กระแตแบบคือเรื่องนี้กระแตผ่านการ casting นะคะไม่ได้แบบว่าคือ
โอ้โฮ
ก็เข้าไป casting นะคะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าแบบอยากให้มาลองดูอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าเราแบบหน้าตาบ้านๆดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เราก็เลยเข้าไป casting เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอได้รู้ว่าต้องมาพูดอีสานเราก็ทำการบ้านอะเนาะว่าแบบเราต้อง
อืม
จากคนเหนือนะพูดภาษาเหนือเราต้องมา ว่าวอีสานอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันก็แปลกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำการบ้านอยู่พอสมควรอะไรอย่างเงี้ย
สำเนียงมันก็คือคนละแบบเหมือนกัน
คนละแบบเลยค่ะ ก็เลยต้องฟังบ่อยๆเวลาที่แบบสมมติเราก็ปรึกษาคนที่เป็นคนอีสานานหรือว่าอะไรแต่ว่าอีสานเนี่ยก็จะมีหลายแบบนะคะ คือในเรื่องเนี่ยก็จะมีแบบตอนที่เวิร์กช็อปเนี่ยคือครูที่คนที่สอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบอีสานอีกแบบนึงพอหน้างานก็จะเป็นอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่ง เราก็ต้องมาดูว่าณตอนนั้นน่ะมันเป็นอารมณ์แบบไหนแล้วก็อีสานเป็นแบบไหนเพราะว่ากระตาไม่รู้ว่ากระตาเพิ่ง ก็คงเหมือนภาษาเหนือที่มีเหนือเชียงใหม่เหนือ ลำปางเหนือพะเยาอะไรอย่างเงี้ยคือคิดว่าเป็นประมาณนั้นซึ่งเราอะต้องเล่นเป็นเหนือเอ้ย อีสานนครพนม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ก็ยากอีกแบบ
ก็ต้องแยกแยะแบบ
อย่างนี้ต้องให้แฟนๆช่วยเชียร์พี่แต่แล้วล่ะค่ะว่าแบบกลับมาแล้วฝากหน่อยค่ะ
อะไร เรื่องนี้นะคะกระแตก็จะบอกว่านอกจากจะไม่แต่งหน้าแล้วนะคะ ลบคิ้วกระแตด้วยค่ะ
หน้าสดไปเลย
หน้าสดไปเลยเพราะว่า จะบอกยังไงดีอะ คือคิ้วของเราอะเป็นคิ้วยุคสมัยใหม่ ใช่ไหมคะเราจะกันคิ้วเป็นสมัยใหม่แต่ว่าสมัยในยุค Y2K เนี่ยคิ้วเนี่ย จะไม่มีการกันอะไรใดๆทั้งสิ้นคือกันแบบแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยขออนุญาตลบคิ้วนะคะเอาแป้งมาลบเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่า
ความรู้สึกแรกที่ไม่มีคิวเป็นไง
ไม่ใช่ไม่มีก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกว่าก็อินดีเหมือนเป็นคนแบบต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนได้กลับไปเป็นแบบว่าอยู่เชียงใหม่อะไรประมาณนี้
ก็คือว่าตัวว่าเรื่องเราก็เห็นมาแต่ว่า
ค่ะ
เห็นน้อยของแล้ว
แม่แม่
ไม่น่า
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
พี่กระแตแม่นะขออนุญาตถาม
ค่ะ
แบบ
ไม่ได้
ว่ามีนางร้าย
เดี๋ยวนี้ต้อง
แบบว่าสามีมีเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอาจจะถึงขั้นต้องหย่า มีคน
อยาก
พาดพิงว่าอาจจะเป็นพี่หนิง
พี่หนิงใช่ไหมคะ
ที่หนึ่ง
อุ้ยคือกระแตว่าแบบ น่าจะไม่ใช่อะค่ะเพราะว่ากระแตก็คุยกันตลอดอะนะคะก็ยังไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีเรื่องอะไรกัน คิดว่าน่าจะไม่ใช่อะ
แล้วประเด็นที่พี่หนิงกับกระแตคุยกันเรื่องครอบเรื่อง
เป็นเรื่อง
เรา เรื่อง
ครอบครัวไหม
ครอบครัวอะไร
ก็ทุกเรื่อง
ระบายกันไหมระบายแล้วเล่าสู่กันฟังอะไรเงี้ยกับเรื่องชีวิตอะไรเงี้ย
คือจริงๆจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องลูกอะค่ะคือเรื่องเด็กมากกว่าเพราะตอนนี้คือลูกกระแตก็กำลังเข้าเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกเขาก็เข้าเรียนมาคือเขาก็โตกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะมีปรึกษากันบ้างเรื่องเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แชร์เรื่องชีวิตคู่กันบ้างเหรอครับพี่แต่ขา
ก็มีแบบมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไร
แต่ถ้าที่คุยคือไม่เคยมีปัญหาที่ว่าพี่หนิงมาเล่าสู่กันฟังว่าเรารู้สึกอึดอัดหรือว่ามีปัญหาอะไรกับชีวิตคู่
โอ้อันนี้กระแตแบบคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือกระแตว่าชีวิตคู่อะมันก็มีปัญหาแหละแต่ว่ากระแตก็ไม่เชื่อว่าเรื่องที่บอกมาจะเป็นพี่หนิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ากระแตก็ไม่ได้รับสารอะไรตรงนั้น
ไม่หนิง
พอจะทราบกระแสข่าวก่อนหน้านี้
คะอย่างเรื่องข่าวยังได้ทราบมาไหมคะที่พี่หนิงเรา
เพิ่งทราบเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เธอบอกกระแตก่อนใช่ไหมคือกระแตก็เพิ่งทราบตอนนี้เลยเพราะว่ากระแตก็พี่หนิงก็ไม่ได้มีการโทรมาหรือว่าอะไรเล่าเรื่องนี้เลย
อยู่ๆเพื่อนเราก็โดนโยงเราห่วงความรู้สึกของเพื่อนเราไงบ้าง
คือกระแตว่า คือทุกคนก็เป็นห่วงอะค่ะแล้วกระแตก็เป็นห่วงนิรินทร์กระแตก็เป็นห่ ของทุกคนในครอบครัวค่ะแต่ก็ไม่อยากให้ไปโยงอะไรแล้วเนื่องเขาก็เป็นเด็กที่น่ารักอะค่ะก็อยากจะให้ทุกคนแบบ คืออาจจะไม่ใช่ใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงก็
ในช่วงที่ผ่านมาพี่หนิงมีแบบมีภาวะเครียดหรือแบบ กังวลหรืออะไรยังไงไหมคะที่แบบ
พี่หนิงเขายุ่งมากเลยค่ะเขาแบบถ่ายหนังถ่ายละให้เขาถ่ายละครรายการอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งคือเขาจะแบบ เขา busy มากเลยอะค่ะคือทุกครั้งเวลาที่เขาคุยคือน้อยมากที่เขาจะมีโอกาสได้มีมาคุยกัน
เรียนว่าเราไม่ได้เก็บอาการแต่เรามีอะไรแบบพี่หนิง
แต่ว่า ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
พี่แต่ถ่ายรูปค่ะ